209 พี่ปุ้ย209กรุงเทพบ้านตาคี
ที่
โอ้โห
ประเทศไทย
คนเยอะมากเลยครับ
และสถานีความประสงค์ลงรังสิต
ไม่รู้ว่าถ้านั่ง211วันนี้ นะครับไปลงชุมแสงเนี่ย คนจะเยอะขนาดนี้ไหม
ส่งผู้โดยสารกรุงเทพและบ้านตาคี ออกจากรังสิตไปรับส่งผู้โดยสารสถานีเชียงราก
รถคันนี้นะครับกรุงเทพบ้านตาคีรถธรรมดา209ก็ ผมพูดเลยสำหรับหลายคนที่ยังไม่รู้นะครับ ไปถึงบ้านตาคีตอนบ่าย 3:40 นาที และรถจะจอดพักแค่10นาทีนะครับ ออก4โมงตรงนะฮะกลับเป็น210นะครับ ออก 16.00 น.นะฮะ สำหรับคนที่ไม่เคยนั่งไม่เคยแบบว่าอยากจะลองนั่งนะครับ ไปสิ้นสุดแค่บ้านตาคีนะครับ ออกได้ ไม่รู้ตามเวลาไหมนี้ไม่รู้นะ กล้องเบอร์ขออภัยนะ ไม่ได้ถ่ายซะนานเลยนะฮะรถไฟตั้งแต่มาอยู่ที่นนทบุรี